อ้าวสวัสดีพี่น้องจ้าทางช่องปอนั่นนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปติดตามเกาะติดสถานการณ์ <laughs> โอ้ยวันนี้นะครับมีการส่งมอบรถนะครับรถหกล้อทั้งหมดกี่คันพี่เนี่ยกี่คัน
วันนี้มาสี่แต่จริงๆอ่ะมาแล้วสามเป็นเจ็ด
วันนี้มาสี่ เอาเป็นเจ็ดคันเหรอไม่ใช่ห้าคันเหรอ
เป็นเจ็ดมาแล้วสาม
อ๋อครับโอ้ครับมีจ้างกองเหย้าไม่แห่พร้อมพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ
เป็นของ
โอ้อ๋อฮีโน่เสียฮีโน่กันทั้งเมืองนะครับนี่เห็นปะขบวนสวยงามกินปนกุ้งเทิงเพชรเทิงเค็มกินปนกุ้งเทิงเพชรเทิงเค็มกินปนกุ้งเทิงเพชรเทิงเค็มโอ้โหนะครับนี่นะขบวนแห่อย่างสุดอลังการนะครับนี่ฮะฮีโน่สารคามนะครับจัดให้จ้างกองเงามาแห่ให้พ่อพี่น้องเอ้ยจะมันดีครับยังวะนี่สวยงามนะครับโอ้เด็กชายยาวก็มานะครับสวัสดีครับเนี่ยครับรถสำหรับขนเครื่องเสียงเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ส่งมอบเข้ามาอีกสี่คันก้อนหนานี่เขามาแล้วสามคันมาสั่นวางสี่ละขอบคุณผู้บริหารนะครับผู้บริหารฮีโน่มหาสารคามเมื่อนี้เจ้าของบริษัทแล้วก็พนักงานมาเต็มบ้านไปเบิดนะครับนี่แหละครับปีนี้นะครับความอลังการของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับคือจัดเต็มทั้งหมดใหม่หมดทุกอย่างนี่แหละรถกับไม้สุขันเห็นปะรถหกล้อช่วงยาวนะครับหนึ่งสองสามสี่คันเนี่ยอันนี้คันนี่ใหญ่กว่าหมู่สองสองคันเนี่ยข้างหลังจะเป็นตู้ทึบสำหรับใส่พวกลำโพงเครื่องเสียงอันนี้น่าจะเป็นขนเวทีขนหนังนะฮะจัดเต็มจริงนะทีมพระเอกเข้ามามาต้อนรับนะครับทีมพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้อืมนำโดยบ้าวก้องก้องสมุทรน้องฟิล์มแล้วก็น้องก็สกายรถกันที่เลยเหยียบก่อย <laughs> ป้าไปอย่างต่ออย่างต่อเนี่ยครับเป็นขบวนแห่นะครับขบวนแห่ เนี่ยนะครับความอลังการของ ฮีโน่มหาสารคามนะครับ นำรถมาส่งมอบให้ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับรถหกล้อช่วงยาวสี่คัน ระวังรถระวังรถระวังรถ โอ้ยสวยงามครับ ครับขั้นละจักล้านบูพี่น้องตาอ่อนซ่อน เนี่ยนะครับความจัดเต็มของ บอสโจเฮียหน่อยซอนุช นะครับปีนี้ มอบความอลังการ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องเจ้าภาพผู้ใดที่ มีการมีงานนะครับก็อย่าลืมเด้อ คิดบ่ออกซอกบ่เข้าก็ฝากน้ำแน่สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเสพไม่งะไปไปเสพไปงานในงานบุญต่างๆของ พ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละครับเพิ่นมานำส่งมอบมื้อนี้นะครับ ส่งมอบรถ หกล้อช่วงยาว ทั้งหมดสี่คัน แต่ว่าก่อนหน้านี้มาแล้วสามคันเป็นเจ็ดคันนะครับ แล้วมันดีให้ดีขาดก็ยังว่าจ้างกองยาวแห่มาให้พร้อมพี่น้อง แห่กองยาวมาให้ด้วยนะครับนี่เป็นของบริษัทฮีโน่นะครับเป็นผู้จ้างมา สำหรับกองยาวที่แห่มาเนี่ย แห่เขาสำนักงานเลยนะครับ คุณล่ะพี่น้องสำนักงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เห็นเวทีตั้งต่างงานอยู่บนไกลๆเพิ่น อันนี้ถนนอยู่หน้าทางเขานะครับ นี่นะครับความอลังการ ปวดผู้บักโม่บักแตงพี่น้องนะ อ่ากำลังจะเข้าสู่ประตูนะครับ สร้างเผือกกำลังสิเข้าสู่ห้องค่ำพี่น้อง นะครับ เฮ้ เฮ้ เฮ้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  เออพระเอกสกายพระเอกกล้องพระเอกฟิล์มนะ มื่อนี้มาแห่รถเขาในบ้านน้ำนะครับ พญาสร้างเผือกกำลังสิเข้าสู่ห้องครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถหกล้อช่วงยาวนะครับสี่คันนะครับ เข้ามาแล้วสู่ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ อ้าวคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปติดตามว่ารถหกล้อที่มาส่งโม่วันนี้นะครับ สิมีหน้าที่อย่างแน่นะครับ ฝากติดตามนั่นเด้อพี่น้องทางช่องพ่อนันนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official นะครับสวัสดีครับ